When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow,
ข้อสี่นี่เขาวาดรูปมาให้นักเรียนเรียบร้อย กำหนดความยาวมาเรียบร้อย นะคะดูเลย สามเหลี่ยม เอ บี ซี นะคะ A B C มีด้าน เอ บี หกสิบสามเซนติเมตร โจทย์ให้มาเรียบร้อย เอ ซี หกสิบเซนติเมตรและ นะคะ บี ซี แปดสิบเจ็ดเซนติเมตร อ่า ถ้าเขากำหนดมาเนี่ยนักเรียนทราบแล้วว่าด้านที่ยาวที่สุดคือด้าน B อะไรคะ บี ซี ความยาวมันแปดสิบเจ็ดเซนติเมตร ต่อไปสิ่งที่เขาให้นักเรียนหา จงหาว่า นะคะจงโทษจงหาส่วนสูง เอ ดี ให้หา เอ ดี เป็น นะคะ เอ ดี เนี่ยมันเป็นเขาบอกว่า เอ ดี เนี่ยเป็นส่วนสูงถ้า เอ ดี เป็นส่วนสูงต้องพิจารณาอะไรละ ส่วนสูงคือส่วนที่ลากจากมุมยอดมาตั้งฉากกับฐานแสดงว่า นักเรียนต้องพิจารณาสามเหลี่ยมอะไรคะ เอ บี ซี นะคะโดยให้ เอ ดี เป็น ส่วนสูง บี ซี ต้องเป็นอะไรล่ะคะฐานเพราะนั้นจะหาส่วนสูงได้ นะคะฐานทราบไหมเนี่ย บี ซี ถ้าเราให้ บี ซี เป็นฐานเราทราบความยาวฐานไหม ทราบ นะคะแต่เราจะหาส่วนสูงเราทำไงนะคะ สูตรการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมว่าไง เศษหนึ่งส่วนสองคูณความยาวฐานคูณความสูงถ้าจะหาส่วนสูงเราจะใช้วิธีไง พื้นที่ คูณสองหารด้วยฐานอ่ะพื้นที่พื้นที่ทราบไหม ถ้าเราให้ บี ซี เป็นฐาน เอ ดี เป็นส่วนสูงเราต้องทราบพื้นที่สามเหลี่ยมอะไรก่อน เอ บี ซี ทราบยังพื้นที่สามเหลี่ยม เอ บี ซี ทราบไหม ไม่ทราบไม่ทราบก็ต้องทำไมต้องหาอ่ะนี่เวลาเราจะหาเราจะหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เราก็ต้องใช้สูตรว่าอะไรคะเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงอ่ะตอนนี้นะคะถ้าสามเหลี่ยม เอ บี ซี ในลักษณะเนี่ยเราไม่ทราบส่วนสูงเราก็ยังหาพื้นที่ไม่ได้เราก็มาดูพื้นที่มาดูสามเหลี่ยมรูปนี้ A อะไรคะ A B C ซึ่งเขากำหนดความยาวด้านนี้เท่าไหร่หกสิบสามด้านนี้เท่าไหร่หกสิบด้านนี้เท่าไหร่ แปดสิบเจ็ดและนักเรียนบอกว่าด้านไหนเป็นด้านที่ยาวที่สุด B อะไรคะ บี ซี ดังนั้นตอนนี้เราเรียนเรื่องบทกลับเพราะนั้นเราจะตรวจสอบสามเหลี่ยม เอ บี ซี รูปเนี้ยให้เป็นสามเหลี่ยมอะไรมุมฉากคิดว่าน่าจะมุมไหนเป็นมุมฉาก มุมอะไรคะ มุมที่ A ไงมุมตรงเนี้ยน่าต้องเป็นมุมอะไรมุมฉากเพราะด้านนี้มันเป็นด้านที่ยาวที่สุด เป็นแปดสิบเจ็ดเพราะนั้นเราลองเอาแปดสิบเจ็ดยกกำลังสองเท่ากับหกสิบสามยกกำลังสองบวกหกสิบยกกำลังสองถ้ามันเท่าเราก็บอกสามเหลี่ยมรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมอะไรคะมุมฉากโดยมีอะไรเป็นมุมฉากมุม A ถ้ามีมุม A เป็นมุมฉากแล้วเราได้สามเหลี่ยมมุมฉากเราก็ให้ เอ ซี เป็นฐานให้ เอ บี เป็นส่วนสูงหรือ เอ บี เป็นฐาน เอ ซี เป็นส่วนสูงได้ไหม ได้เราก็ได้พื้นที่ละเราก็สามารถหาพื้นที่ได้พอเรามีพื้นที่เรามีฐานด้าน บี ซี เป็นฐานเราก็หาส่วนสูงรูปนี้ได้เห็นไหมคะอันนี้คือการวิเคราะห์ ต้องหัดไปวิเคราะห์นะ อ้าว ช่วยกันวิเคราะห์อย่างดิบดีแล้วเรียบร้อยแล้ว พอรู้เรื่องแล้วใช่ไหมคะ อ่านั้นหาอะไร อันดับแรกหาอะไรวิเคราะห์เรียบร้อยแล้วมันจะหาอะไรนะ ถามถามกลับใหม่จะจะหาอะไร จะตรวจสอบอะไร ตรวจสอบ สามเหลี่ยม A B C เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากก่อนใช่ไหมคะเพราะเราจะหาพื้นอะไรก่อนพื้นที่ก่อนเราจะหาพื้นที่เราต้องตรวจสอบเป็นสามเหลี่ยมมุมอะไรก่อนมุมฉากก่อนอ่ะจะตรวจสอบยังไง เมื่อกี้บอกแล้วว่าด้านนี้เป็นด้านที่ยาวที่สุดใช่ไหมคะอ่าเราก็ยกกำลังสองเอาทุกด้านมายกกำลังสองก่อน เพราะเราต้องการตรวจสอบสามเหลี่ยม เอ บี ซี เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากก่อน พิจารณารูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะคะ มี เอ บี หกสิบสาม หน่วย เอ ซี หกสิบ หน่วยและ บี ซี แปดสิบเจ็ด หน่วยเราเอาแต่ละด้านมายกกำลังสองเลย เอ บี กำลังสอง หกสิบสามกำลังสองเท่าไหร่ หกสิบสามคูณหกสิบสาม บางคนมีไหวพริบนะคะ ถ้าใครได้เปิดหนังสือดูบ้างแต่ถ้าใครไม่ได้เปิดหนังสือดูก็จะไม่ทราบเลย ใครเคยเปิดหนังสือดูมั่ง มีไหมคะ ไม่มีฉะนั้นก็ยังไม่บอกเพราะว่าเดี๋ยวบทที่สองต้องใช้ เพราะตอนนี้เลยยังไม่บอก เอ บี กำลังสองเท่าไหร่คะ หกสิบสามกำลังสอง หกสิบสามคูณหกสิบสาม เท่าไหร่เอ่ย ลงท้ายด้วยเก้าแน่นอน สาม พันเก้าร้อย หกสิบเก้า อ่าต่อไปอะไรกำลังสองต่อ หกสิบ หกสิบกำลังสองเนี่ยหน้าตอบได้นะ เท่าไหร่ เอาตัวหน้ามาเยอะหกหก สามสิบหกเท่าไหร่คะสามพันหกร้อย ต่อไปอะไรยกกำลังสอง บี ซี แปดสิบเจ็ด เจ็ดลงท้ายด้วยอะไร ลงท้ายด้วยอะไร เก้าอีกแหละเท่าไหร่ เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบเก้าอ่ะตอนนี้เราจะตรวจสอบสามเหลี่ยม เอ บี ซี เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากแสดงว่าเราต้องเอาด้านที่ยาวที่สุดยกกำลังสองใช่ไหมคะก็คือแปดอะไรคะแปดสิบเจ็ดยกกำลังสองได้เท่าไหร่ เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบเก้าแล้วก็เอาอีกสองด้านยกกำลังสองมาบวกกันว่าจะได้เท่ากับด้านที่ยาวที่สุดไหมอ่ะเพราะนั้นนักเรียนก็เอา เอ บี นะคะ เอ บี กำลังสองได้เท่าไหร่คะ สามพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เอ ซี กำลังสองเท่าไหร่ สามพันหกร้อย เราเอาสองอันนี้มาบวกกันสิจะได้เท่ากับนี้ไหมถ้าได้ก็เป็นถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็น มันต้องได้แน่นอนเพราะเราต้องหาพื้นที่ใช่ไหมคะอ้าวบวกกันได้เท่าไหร่ เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบเก้า เอา สามพันเก้าร้อยหกสิบเก้า บวก สามพันหกร้อย ได้ เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบเก้า มันก็จะเท่ากับความยาวของด้าน แปดสิบเจ็ด กำลังสองก็คือด้าน บี ซี ก็เท่ากับ เจ็ดพันห้าร้อยหกสิบเก้า สรุปว่าเท่ากันนะคะก็ได้ว่า เอ บี กำลังสองบวก เอ ซี กำลังสองเท่ากับ บี ซี กำลังสองดังนั้นสามเหลี่ยมรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเห็นไหมคะเราตรวจสอบว่ามันเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากได้แล้วพอเราตรวจสอบว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากได้แล้วเราก็ใช้สูตรการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมได้เลยนะคะ สูตรการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมใช้ว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงดังนั้นในรูปของสามเหลี่ยมมุมฉากเนี่ยเราจะใช้ด้านไหนเป็นฐานด้านไหนเป็นส่วนสูงก็ได้เพราะว่าด้านประกอบนะคะด้านประกอบมุมฉากด้านไหนเป็นด้านเป็นฐานก็ได้ด้านไหนเป็นส่วนสูงก็ได้เพราะมันตั้งฉาก นะคะส่วนสูงคือส่วนที่ลากมาตั้งฉากกับฐาน นะคะเพราะนั้นด้านไหนเป็นฐานด้านไหนเป็นส่วนสูงก็ได้ ก็เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงอ่ะเราให้ เอ บี เป็นฐานก็แล้วกันนะคะเราก็จะให้ เอ ซี เป็นส่วนสูงเพราะฉะนั้นฐานก็หกสิบสามส่วนสูงก็หกสิบ แทนค่าไปเลย รูปครูไม่ได้เอามานะคะนักเรียนมีรูปอยู่แล้ว ว่าเนื้อที่ไม่พอ นะ ครูให้ เอ บี เนี่ยเป็นฐานให้ เอ ซี เป็นส่วนสูงนะคะก็เป็นเศษหนึ่งสองคูณหกสิบสามคูณหกสิบ หาพื้นที่ออกมาเลยค่ะได้เท่าไหร่คะ เอาง่ายๆก็เอาสองไปหารหกสิบก่อนได้เท่าไหร่คะ สองไปหารหกสิบได้เท่าไหร่คะสามสิบเอาสามสิบมาคูณหกสิบสาม ได้เท่าไหร่ ใส่สามสิบไปคูณหกสิบสามก็ใส่ศูนย์แล้วเอาสามไปคูณหกสิบสามได้เท่าไหร่คะ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบพยายามคูณเลขไวๆ นะ เห็นไหมสามสิบคูณหกสิบสามเอาใส่ศูนย์ไว้เลยแล้วเอาสามไปคูณหกสิบสามสามสามเก้าสามหกสิบแปดพันแปดร้อยเก้าสิบนะพยายามคิดเลขไวๆหน่อย อ่ะ เรียบร้อย นะคะก็จะได้พื้นที่ทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ หน่วยตารางเซนติเมตรนะคะพื้นที่อย่าลืม อ่าคราวนี้เราทราบแล้วในสามเหลี่ยม เอ บี ซี มีพื้นที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ อันนี้เราต้องการให้ เอ ดี เป็นส่วนสูงพอเราให้ เอ ดี เป็นส่วนสูงของรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เราก็จะได้ว่าด้าน บี ซี เป็นอะไรคะฐานเพราะฉะนั้นเราจะหาส่วนสูงเราก็เอาพื้นที่คูณสองหารด้วยอะไรคะฐาน เอาใช้สูตรเหมือนเดิม ถ้าให้ด้าน บี ซี เป็นฐานด้าน เอ ดี เป็นส่วนสูงของสามเหลี่ยม เอ บี ซี นะคะเพราะโจทย์เขาให้นักเรียนหาส่วนสูงคือหาโจทย์ก็บอกว่าจงหา ส่วนสูงก็คือ เอ ดี ดังนั้น บี ซี ก็ต้องเป็นฐานจากรูปนะคะดูรูปประกอบไป ดูรูปในหนังสือประกอบไปนะคะ เราก็จะใช้สูตรเหมือนเดิมสามเหลี่ยม เอ บี ซี เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูง แทนค่าไปพื้นที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณ บี ซี บี ซี ซึ่งเป็นฐานนะคะแปดสิบเจ็ด เอ ดี เป็นส่วนสูงที่เราต้องการหา วิธีการแก้สมการก็นะคะ เอ ดี ต้องการหา เอ ดี นะคะก็พื้นที่ตั้ง สองมันหารอยู่ก็มาคูณแปดสิบเจ็ดคูณอยู่ก็มาหารนะคะแต่ถ้าใคร เรียนเรื่องการหาพื้นที่ของรูปสามเหลี่ยมเข้าใจนักเรียนก็จะทราบว่าถ้าหาพื้นที่เศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงถ้าหาส่วนสูงก็พื้นที่คูณสองหารฐานใช่ไหมฮะถ้าหาฐานก็พื้นที่คูณสองหารด้วยส่วนสูงมันจะกลับกันอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นถ้าใครเรียนแล้วมีความเข้าใจจำได้นะคะก็จะ ใช้ นะคะสูตรการหาส่วนสูงได้เลยหรือสูตรการหาฐานได้เลยแต่ถ้าไม่เข้าใจก็ใช้สูตรการหาพื้นที่แล้วใช้วิธีแก้สมการเอา นะการเรียนคณิตศาสตร์ทำได้หลายรูปแบบหลายวิธีนะคะ เราต้องการหาเห็นไหมคะหา เอ ดี ซึ่งเป็นส่วนสูงนะเราใช้สมบัติสมมาตรก่อนก็ได้เปลี่ยนสลับข้างนะคะ พื้นที่คูณสอง หารฐาน นะหรือใช้วิธีการแก้สมการต้องการหา เอ ดี นะคะ สองมัน คูณหารอยู่ก็มาคูณคูณอยู่ก็มาหาร ข้อนี้เขาวงเล็บไว้ให้นะคะโจทย์เขาบอกว่าให้ตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่งแสดงว่าหารไม่ลงตัวแน่นอนวิธีการง่ายๆก็เอาสองไปคูณก่อนสองไปคูณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ก่อนแล้วหารด้วยแปดสิบเจ็ดเพราะว่าเขาบอกแล้วว่ามัน ให้ตอบเป็นทศนิยมสองตำแหน่งแสดงว่าหารไม่ลงตัวแน่นอนนะคะเราก็เอาสองไปคูณ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ก่อนเลย นะแล้วก็เอาแปดสิบเจ็ดไปหารก็จะได้ สี่สิบสามจุดสี่ห้า เขาบอกว่าเอาแค่สองตำแหน่งนะคะเอาแค่สองตำแหน่งพอหน่วยก็ตอบเป็น เซนติเมตร ดังนั้นส่วนสูง เอ ดี เท่ากับ สี่สิบสามจุดสี่ห้า เซนติเมตรแล้วก็ตอบ เวลาเหลืออีกนิดนึงข้อที่ห้าไม่ทราบว่าจะทันไหม นะเดี๋ยวไม่ทันเดี๋ยวก็มาช่วยกันวิเคราะห์ลงไปทำเองสักหนึ่งข้ออีกข้อหนึ่ง การบ้านไปกี่ข้อแล้วสามข้อแล้ว อีกสักหนึ่งข้อ ข้อที่ห้านะคะเดี๋ยวมาช่วยกันวิเคราะห์นะ ข้อที่ห้าก็ไม่ยาก ก็ใช้ข้อที่ห้าก็ใช้ทฤษฎีพีทาโกรัส นะคะ แล้วก็มาใช้บทกลับ ทฤษฎีพีทาโกรัส ใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสก่อนสองครั้ง แล้วก็ใช้บทกลับอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็หาพื้นที่ได้เห็นไหมวิเคราะห์ง่ายๆวิเคราะห์ก่อน อ้าวพร้อม พร้อมไหมคะ ปลายทางก็บอกต้นทางพร้อมเร็วๆ <laughs> จะได้ดู ต้นทางก็อึดอาดอึดอาด อ้าว มาดูข้อที่ห้ากัน บอกวิเคราะห์ซิจะทำไง ดูรูปนะคะ ดูรูปแล้วก็ดูโจทย์อ่านโจทย์ดูรูปประกอบ ข้อที่ห้าจากรูปกำหนดให้ เอ บี เท่ากับยี่สิบเอ็ดหน่วยนะคะ อ้าว ใครจะดูรูปในหนังสือหรือบนจอทีวีก็ได้อ่านโจทย์แล้วดูรูปประกอบเลย เอ บี เท่ากับยี่สิบเอ็ดหน่วยมาดู เอ บี นะคะยี่สิบเอ็ดเห็นไหม บี ซี ยี่สิบแปด บี ซี ยี่สิบแปด ซี ดี เจ็ดจุดสอง นะคะแล้วก็ ดี อี เก้าจุดหก ต่อไป เอ อี สามสิบเจ็ด ดูโจทย์ต่อจงหาพื้นที่ของสามเหลี่ยม เอ ซี อี อ่าสามเหลี่ยม เอ ซี อี แสดงว่าหารูปเนี้ย รูปที่แรงเงาเนี่ย นะคะจะหาพื้นที่ของรูปนี้ จะหาอย่างไง นักเรียนก็ต้องทราบอะไรการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมต้องหาทราบอะไรคะส่วนสูงใช่ไหมคะความยาวฐานนะ นี้จากดูนักเรียนดูสามเหลี่ยม เอ ซี อี ทราบอยู่ด้านเดียวอ่ะก็คือ A ล่ะ เอ อี เท่าไหร่คะสามสิบเจ็ดอีกสองด้านทราบไหม ไม่ทราบคือด้านอะไรกับด้านอะไร เอ ซี กับ C ล่ะ ซี อี นะคะ เอ ซี กับ ซี อี เนี่ยไม่ทราบความยาวเพราะนั้นนักเรียนต้องหา A ล่ะ เอ ซี จะหา เอ ซี จะหาได้ไง เราก็มาดู เอ ซี นักเรียนดูรูปมันดูรูปรูปอะไรมันมีมุมอะไรเนี่ยมุมฉากแสดงว่าสามเหลี่ยม เอ บี ซี เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมมุมละมุมฉากเมื่อกี้เราบอกว่าเราจะหา A ละ เอ ซี เพราะนั้น เอ ซี เป็นด้านอะไร ตรงข้ามมุมละมุมฉากเพราะนั้นได้หรือยัง เมื่อกี้ครูบอกว่าใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสกี่ครั้งสองครั้งก็คือหา A ละ เอ ซี เอ ซี เป็นด้านตรงข้ามมุมฉากนะคะด้านประกอบสองด้านนี้ทราบไหม ทราบเพราะนั้นเราจะได้ว่า เอ ซี กำลังสองเท่ากับ A อะไรคะ เอ บี กำลังสองบวก บี ซี เอ บี เท่าไหร่ยี่สิบเอ็ดกำลังสองเอายี่สิบเอ็ดกำลังสองบวกกับ ยี่สิบแปดกำลังสองแล้วก็จะได้ค่าความยาวของ A อะไรคะ เอ ซี อ้าวได้แล้ว เอ ซี ต่อไปดูอะไรต่อ หาอะไรต่อ ซี อี อ้าวเมาส์ไปไหนละ ซี อี อ่าดู ซี อี ซี อี ก็เป็นด้านอะไรอีก อ่าด้านตรงข้ามของสามเหลี่ยมอะไรอีกเหมือนกัน E D C ซึ่งมีมุม D เป็นมุมฉากเพราะฉะนั้นหา ซี อี หาได้ไหม ได้แล้วก็เอาอะไรคะ เก้าจุดหก ยกกำลังสองบวก เจ็ดจุดสอง ยกกำลังสองก็จะได้ความยาวของ ซี อี พอได้ความยาว ซี อี ตอนนี้มาตรวจสอบกี่ด้านเลยสามด้านเราจะตรวจสอบรูปนี้ให้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากตอนนี้ใช้บทอะไรละบทกลับ ใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสสองครั้งหา เอ ซี ใช้ทฤษฎีพีทาโกรัสหา เอ ซี แล้วก็หา ซี อี เสร็จแล้วก็ใช้บทกลับตรวจสอบสามเหลี่ยม เอ ซี อี เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนักเรียนก็ดูซิว่าไอ้สามด้านเนี้ยเขากำหนดมาด้านแล้ว เอ ซี เนี่ยเอ้ เอ อี เนี่ยสามสิบเจ็ดนักเรียนหา เอ ซี ว่าได้เท่าไหร่แล้วก็หา ซี อี ว่าได้เท่าไหร่ดูซิว่าสองด้านเนี่ย นะคะ ยาวกว่าสามสิบเจ็ดไหมนักเรียนคิดว่ามันยาวกว่าไหม ไม่ถ้าดูจากรูปใช่ไหมคะที่เขาให้มาเนี่ยนะแล้วเราก็คำนวณออกมาแล้วมันไม่ยาวกว่าเพราะฉะนั้นเราก็จะตรวจสอบสองด้านเนี่ยมาบวกกันยกกำลังสองบวกกันให้เท่ากับ ด้านนี้ยกกำลังสองใช่ไหมคะถ้าเท่าก็เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากพอเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเราหาพื้นที่ได้ยัง ได้แล้วโดยให้ด้านใดด้านหนึ่งเป็นฐานอีกด้านหนึ่งเป็นส่วนสูงเข้าใจยังคะ ลองไปทำดูข้อนี้เดี๋ยวชั่วโมงหน้าจะมาเฉลยนะคะเอาไปทำให้เรียบร้อยการบ้านกี่ข้อแล้ววันนี้ สี่ข้อหัดวิเคราะห์นะคะน่าจะวิเคราะห์ได้ถ้าดูจากรูปนะดูจากรูป ใช้เรื่องที่เรียนมาให้เป็นประโยชน์วันนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ